เอาจริงๆส่วนตัวหมอไม่เป็นคนไม่ได้อยากมีตัวตนในโซเชียล ถ้าหมอไม่ทำคลินิก หมอจะไม่เล่นโซเชียลเลยด้วยซ้ำไม่ได้เป็นคนห่วงโลกส่วนตัวอะไรนะ แต่หมอรู้สึกว่าโซเชียลเป็นอะไรที่มันมีส่วนที่มันมีความใจร้ายกันอยู่ อย่างฟรองก์เนี้ยเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาโดนบูลลี่เรื่องหน้าตาเรื่องสีผิว ด่าเขาได้ทุกวัน หมอฟังแล้วแบบ แล้วคนในเน็ตเป็นอะไรอ่ะจะต้องมาแบบมาวิจารณ์หน้าตาอะไรของเขา หมอพูดกับหุ้นส่วนเสมอว่าการที่เรามียอด follow คนตามเยอะๆ มันไม่ได้บ่งบอกว่าคลินิกเราจะเป็นยังไง เวลาเราโฟกัสการทำคลินิกอะเราไปโฟกัสที่เนื้องานมากกว่าเราจะมานั่งเฝ้าว่าจะมีคนตามเราเยอะไหม คนจะมองเรายังไง คนจะมองว่าเราสวยหรือเปล่า สิ่งที่หมออยากให้คนไข้สนใจจริงๆ คือการทำงานของหมอมากกว่า อย่างบางคนมาถามหมอเป็นเพศไหน หมอชอบคนแบบไหน หมอมีแฟนหรือยัง หมอก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดที่ถามนะ แต่หมอก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนมาโฟกัสว่าหมอชอบใคร มีแฟนหรือยังอะไรเงี้ย ถ้าสิ่งไหนที่หมอจะแชร์ได้หมอแชร์อยู่แล้ว เช่นในเฟซหมอหมอก็จะลงว่าหมอมาออกกำลังกายที่ไหน ไปทำบุญไปเที่ยวที่ไหน หมอเต็มใจที่จะแชร์อยู่แล้ว ถ้าหมอเจอคนที่เขาเข้าใจในงานของเรา หมอเป็นคนทำงานเยอะ แล้วในหัวสมองหมอเนี่ยด้วยความที่หมอก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเอง บริษัทกับคลินิกเนี่ย หมอเป็น founder หมอเป็น CEO หมอมีความมุ่งมั่นว่า หมอมีแผนของหมอว่าหมอจะต้องทำบริษัทให้มันออกมาแบบนี้ คลินิกแบบนี้ หมอมีภาพในหัวว่า หมอที่เข้ามาทำงานด้วยกันจะต้องมีลักษณะยังไง คือวันๆหมอคิดแต่เรื่องนี้ ฉะนั้นถ้าหมอไปได้แฟนที่ เฮ้ยทำไมไม่มีเวลาให้เลยอะคำว่ามีเวลาให้แฟนของหมอคือ ถ้าหมอเลิกงานอย่างเงี้ย หมอพอจะว่าง หมอไม่ไลฟ์ หมอก็มีเวลาให้เขา หมอมีเวลาที่จะคุยไปไหนทำอะไร แล้วงานของหมอเป็นงานที่เจอคนเยอะ ถ้าหมอไปเจอคนที่หึง เฮ้ยคุยกับคนนี้มีอะไรหรือเปล่านั่นนี่ ถ้าเราไปเจอคนที่ไม่เข้าใจงานเรา อันนี้คือหมอทำงานไม่ได้ ฉะนั้นตัดเรื่องเพศออกไป หมอไม่ได้กำหนดว่าหมอจะต้องเป็นแฟนกับผู้ชายเท่านั้น หมอจะต้องเป็นแฟนกับเพศที่3เท่านั้น หมอเป็นแฟนกับใครก็ได้ที่เข้าใจในตัวหมอ ในการทำงานของหมอ ซึ่ง 80% ในชีวิตหมอเป็นงานไปแล้ว อีก 20% เนี่ยเป็นเรื่องเพื่อนกับครอบครัว แล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่เราจะพักผ่อน เราจะพัฒนาตัวเอง คือพอหมดจากงานหมอก็จะมีแค่แบบใช้เวลากับเพื่อนกับครอบครัวกินข้าว ออกกำลังกายดูหนังดู Netflix หมอก็เป็นคนธรรมดาทั่วไป ก็เป็นคนที่เล่นเฟซมาตั้งแต่ 10 ปี เชื่อไหมว่าเพื่อนในเฟซหมอมีหลักร้อย หมอไม่ได้เป็นคน add ใครเยอะแยะ <laughs> นอกเรื่องไปไกลแล้ว